ดูพี่น้องดู ดู โอ้ เถาไม้เนาะ เถาวัลย์เนาะ ไม่ใช่สิ รากมันอะ พอฝนตกเนี่ยมันก็เซาะลงไปเนาะพี่น้องจ๋า แต่นี่เรามาดูเห็ด เห็ดหยัง เห็ดหยังพี่น้อง ฮู้บ่เห็ดหยัง นี่ เห็ดกอ เห็ดกอ เออ เห็ดกอพี่น้องจ๋า เห็ดกอ เห็ดกอ จ้ะพี่น้องจ๋า เข้าป่าหาเห็ด ดูสินะ เห็ดมันก็ยังไม่ขึ้นเหมือนเดิมนะคะพี่น้องนะ ถ้ามันขึ้นก็เห็ดอะไรนะ เห็ดผึ้งดอกสีแดงๆ อะ อะไรนะ นี่มันก็จะขึ้นแถวนี้นะพี่น้องจ๋า แต่มันยังไม่ขึ้นเนาะ ต้นไม้นี่มันก็โค่นนะพี่น้องจ๋า ดีแล้วล่ะ ต้นไม้มันใหญ่แล้ว น้ำหรือฝนมันตกแล้วมันจะลงไม่ถึงพื้นเนาะ เห็ดมันก็จะไม่ขึ้นนะ มันก็เลยจะแล้งเนาะ ธรรมดาตรงนี้นะ เคยมาเก็บนะ โห เต็มเลยนะ ริมตรงเนี้ย เอาทีเดียวต้นก็เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ แต่หลายปีมานี่เพราะต้นไม้มันโตไง ต้นไม้มันโตแล้วก็ความชุ่มชื้นมันลงมาไม่ถึงพื้นน่ะ มันลงมาไม่ถึงพื้นนะพี่น้องจ๋า มันลงมาไม่ถึงพื้นนะ เห็ดมันก็ไม่ออก แล้วก็นี่ เชื้อเห็ดนะ ฝนตกลงมามันก็จะไหลนะคะ ไหล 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 ไหลลงไปโน่นนะคะ ลงไปคลองเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขามาเดินเที่ยวเนาะ ปั่นจักรยานหรืออะไรนี่ ตรงนี้ข้างล่างนะคะ เขาจะมาเดินเที่ยวหรือปั่นจักรยานนะคะ เป็นที่เที่ยว พูดง่ายๆ เป็นที่เที่ยวแหละ เมื่อกี้นี้ก็เจอ ก็ปั่นจักรยานมาด้วยนะ สอง ธรรมดาตรงนี้นะ ตรงที่ต้นไม้เยอะนี่ มันจะขึ้นนะพี่น้องจ๋า มันยังไม่ถึงเวลาหรือยังไง แปลกแปลก เนี่ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ แล้วแถวนี้แต่ก่อนเนี่ย ทีนี้มันไม่ค่อยมีเนาะ จะลงเนินนะพี่น้องจ๋า อย่าลืมนะ หัวทิ่มเด้พี่น้องเอ้ย ระวังหัวทิ่มนะ วันนี้เราไม่เจอเห็ดใช่ไหม เราก็มาดูวิวในป่ามั่งนะ น้ำก็เยอะนะคะพี่น้องจ๋า นี่คลองน้ำนะ คลองน้ำก็จะคดเคี้ยวคดเคี้ยวไปนะพี่น้องจ๋า คดเคี้ยวไหลไป ฝนมันตกทุกวันนะ ฝนตกทุกวัน ดูพี่น้องจ๋า ฝนตกทุกวันนะ แต่ดูดินสิ ไม่ชุ่มไม่ชื้นเลยนะพี่น้องจ๋า ตรงนี้มันก็จะเป็นป่าที่ว่า เป็นเนินนะ เป็นเนินแล้วเป็นคลองน้ำ มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งของธรรมชาตินะพี่น้องจ๋า ธรรมชาติก็สร้างมานะคะพี่น้อง ก็นี่แหละเอามาฝากนะคะ เอามาฝากนิดๆหน่อยๆ พอเป็นกระแสนะคะ ป่าบ้านเรานะ ป่าที่นี่ไม่ใช่ป่าบ้านเราสิ พี่น้องเอ้ย เจอเห็ดผึ้งหวานกำพร้าดอกเดียว ธรรมดาตรงนี้มันสิขึ้นเป็นกลุ่มเลย มันทันมาถึงเวลาเนาะ ต้องมาจอบดูๆ นะพี่น้องจ๋า ต้องมาจอบดูๆ แล้ว มันมีอยู่ดอกเดียว อีหลีอีหลอนี่ เฮ้อ โดนเจ้าของเขากัดด้วยแหละ โดนเจ้าของเขากัดพี่น้องจ๋า ก็ถมไว้พี่น้อง ถมไว้ ถมไว้ กำพร้าดอกเดียวพี่น้อง ตรงที่จริงตรงนี้มันสิขึ้นเป็นกลุ่มเด้อพี่น้องจ๋า แต่ว่ามันบ่ทันได้ขึ้นนะ ประมาณกลางๆ เดือนพุ้นละ หรืออาทิตย์หน้านั่นล่ะ ประมาณนี้นะพี่น้องนะ มีดอกเดียวโลโท เดี๋ยวจะเข้าป่าไปอีก ไปอีกตรงที่มันขึ้นนะ ตรงที่มันเคยขึ้นนะ เราจะไม่เดินมั่ว เราจะไปตรงที่มันเคยขึ้นนะ จะมีหรือเปล่าก็รอดูชมนะคะ พี่น้องจ๋า เห็ดจ้ะพี่น้องจ๋า กินได้ไหมเนาะ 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 คิดว่ากินได้อยู่นะ แต่เรายังไม่เคยกินนะ ยังไม่กล้ากินนะพี่น้องจ๋า ตอบด้วยนะคะ กินได้ไหม กินได้ไหม นี่ดูใกล้ๆ นะพี่น้องจ๋า จับดูก่อน เป็นไรเลย เราใส่ถุงมือ อ้าว ใบไม้นี่ก็บังแท้ เห็นไหม นี่หัวมันจะเป็นอย่างนี้นะพี่น้องจ๋า ใครตอบได้บอกด้วยนะคะ ถ้ามันกินได้ก็จะเก็บ มาเอา มาเอา มาเก็บ มาเก็บนะคะ มาเก็บเนาะ ตอนนี้ก็ให้พี่น้องดูไปก่อนลักษณะของมันนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็มีนี่ แต่เห็นเพื่อนเขาเก็บกินอยู่นะ เออ แต่นี่เราก็เอาไว้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆ ตอบก่อนแล้วเราค่อยมาเก็บ <laughs> พี่น้องจ๋า เห็ดอีหยังนี่ เป็นกินได้อยู่พี่น้องจ๋า เห็นไหม สวยเชียว แต่เราจะยังไม่เก็บนะ รอถามพี่น้องก่อน พี่น้องตอบมาด้วยนะคะ ทุกท่านจ๋า ตอบมาด้วยเด้อ มีต้นนี้อีกดอกนึง อีกดอกนึง พี่น้องก็ยังไม่แก่เนาะ อ้อๆ อยู่ ยังอ้อๆ อยู่จ้ะพี่น้อง ขาแหล่ๆ ขาลายๆ ตรงไหนเมื่อกี้นี่เจออยู่ นี่ไง ใต้ต้นโคนไม้นี่ลูก เนาะ ลูกว่าซั่น พี่น้องจ๋า <laughs> มันมาเป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามาเป็นอะไร โห มาเป็นครอบครัวเลย โอ้โห เฮ้ย พี่น้องจ๋า โอ้โห เคยเห็นไหม มาเป็นครอบครัวแบบนี้พี่น้องจ๋า โอ้ย หนักตึ้งเลย หนักตึ้งเลยพี่น้องจ๋า จับแล้วจะเขียวปี๊ดเลย ไม่ธรรมดาเลยพี่น้อง โคนมันนะ โอ้ โอ้โห ป๊าด พี่น้อง ขนาดเลย ขนาดเลย ใส่ละดอกเมื่อกี้นี่ ดอกเดียวๆ นี่มาขึ้นอยู่กับเพื่อน นี่มาอยู่กับเพื่อนซะเลย เออ โอ้โห หนักมากพี่น้องจ๋า หนักจริงๆ หนอนก็แทะนะคะพี่น้อง มีอีกไหม อันนี้แก่แล้วพี่น้อง โอ้โห เรามาตอนแก่อีกแล้ว เราจะมีอีกดอกหนึ่งที่ยังไม่แก่ นี่ โอ้ย หัวหลุด หัวหลุด นี่ยังไม่แก่ นี่มี อันนี้สงสัยจะแก่พี่น้องจ๋า สงสัยจะแก่ สงสัยจะแก่ เออ เด้อ มาเด้อ โอ้โห แก่แล้วเนาะพี่น้อง แก่แล้วไม่เอานะคะ พี่น้องจ๋า เอาไว้ให้เขาทำเชื้ออยู่นี่เนาะ ไม่ต้องเอาหรอก เพราะมันแก่แล้ว สวัสดีค่ะ มาตอนเธอแก่อีกแล้วพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ยังไม่แก่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ยังอ่อๆ อยู่ ยังอ่อๆ อยู่ โอ้ ก็ยังไม่แก่เลยนี่ นี่ เอากองไว้ก่อนพี่น้องจ๋า กองไว้ก่อน นี่อีก โอ้ย <laughs> จับแล้วมันจะเป็นซี่แหล่ๆ เลยนะพี่น้องจ๋า หญ้ามันยาวพี่น้อง หญ้ามันยาวเนาะ นี่ สี่ดอกตรงนี้นะ ตรงนี้นี่เห็นไหมแก่แล้ว อันนี้แก่หรือยัง โอ้ย อันนี้ก็คิดว่าแก่แล้วเนาะ ไม่เอาเนาะพี่น้องจ๋า คิดว่าแก่แล้วก็เราก็ไม่เอา